เหยื่อหลักๆของปอบก็คือคนป่วย จิตใจมันตกอยู่แล้วก็เบิดภูมิคุ้มกันเจ้าของ จับกินได้ง่าย และอีกพวกก็คือซุมแม่มานแม่ลูกอ่อน กลิ่นมันหอมหวาน เป็นตาแซ่บคัก ฝนเอ้ย ขึ้นบ้านขึ้นเฮือนได้แล้วล่ะลูก มันมืดมันค่ำแล้ว เสียงแม่ใหญ่เนียงเอิ้นลูกสาว ที่พวมจูไฟไล่หิ้นให้งัวอยู่แต่ล่างเฮือน สิแล้วแล้วล่ะแม่ นางฝนฮ้องบอกแม่อยู่เทิงเฮือน ท้องก็ใหญ่ๆโอนโยน ก้มหยิบด้นฟืนใส่กองไฟข้างคอก เอาขี้งัวแห้งสุมไว้เลาะทางข้าง มันก็สิมีควันลอยไล่ยุงไล่หิ้นได้ดี ไฟหลอดตูมกาเทิงบ้านก็เฮ็ดให้รอบๆบ้านแจ้งอยู่แน่ พอจังหวะที่ยืนขึ้น หางตาก็เหลียวไปเห็นคนยืนอยู่ในความมืด ข้างสวนผัก ไอ้เดช นางฝนเอิ้นเพราะคิดว่าเป็นผัว แต่ก็บ่มีเสียงตอบ พอหันไปเบิ่งดีๆ ก็บ่พ้อผู้ใด ย่างอุ้ยอ้ายขึ้นบันไดมา เห็นแต่นายเดชผู้เป็นผัว นั่งสานแหอยู่เทิงเฮือนนำพ่อเฒ่า พ่อใหญ่สอนเห็นลูกสาวย่างขึ้นมาก็เว้าว่า ท้องมึงใหญ่ๆใกล้สิออกพอแฮงแล้ว ก็อย่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย เห็นบ่อีสุดนั่น พ่อใหญ่สอนเว้าฮอดอีนางสุดที่มันตายพร้อมลูกคาท้อง แม่ใหญ่เนียงได้ยินก็ตีแขนผัว เฮ้ย เจ้านี่ปากบ่ดี หาเว้าแนวนั้นด้า ตาเขียวใส่ผัว บ่ ข้อยบ่ได้หมายความว่าสิแช่งเด้ ก็ให้มันระมัดระวังแหน่จักหน่อย เจ้าก็ฮู้อยู่เนาะว่าหยังเป็นหยัง พ่อใหญ่สอนหมายถึงเรื่องที่ไทบ้านซากันว่าอีสุด ถูกปอบกินคาบันไดเฮือน เฮ็ดให้ผู้หญิงที่มีท้องในหมู่บ้านพากันไปผูกแขนอาบน้ำมนต์กับพ่อใหญ่เล่าหมอธรรมใหญ่ประจำหมู่บ้าน ตั้งแต่แม่ใหญ่ดากับพ่อใหญ่มีกลับขึ้นมาอยู่บ้านหนองปลาจ่อย เทิงบ้านนี้เทิงหมู่บ้านใกล้เคียง ตายเป็นว่าเล่น โดยเฉพาะซุมป่วยๆ บ่มีโอกาสรอดได้เลย เว้าฮอดเรื่องนางสุด ที่ตายท้องกลมคาบันไดเฮือน หลายคืนก่อนที่นางสุดสิตาย แม่มันฝันเห็นหมาดำโตบักใหญ่ โดดกัดงัวแม่ม่านในคอก เลาก็สะเดิดตื่นมาเว้าให้ผัวฟัง พอตื่นยามมื้อเช้าก็เห็นพ่อใหญ่มีผัวแม่ใหญ่ดา หิ้วดักแด้ไหมที่สาวใหม่ๆมาขาย มึงเอาจักหมกบ่ หัวตาสาววังบายนี่ ห่อบักใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่มีแกะห่อตองออกให้ลูกค้าเบิ่ง มีดักแด้หอมๆอยู่ข้างใน เห็นพ่อใหญ่มีเป็นคนขายก็บ่อยากสิซื้อปานใด แต่ผัดได้ยินลูกสาวจ่มว่าอยากกินพอดี ก็เลยซื้อไว้ บ่ต้องซื้อดอกอีอันนี้ กูสิแลกกับบักหมากมึงจักพวงได้บ่ เหลียวขึ้นไปเทิงกกบักหมาก ที่มันขึ้นสูงอยู่ข้างเคียงหัวไม้ไผ่ ก็เอาติล่ะ เดี๋ยวกูไปต่อยให้ แม่ใหญ่ก็เอาไม้สาวไม้ไผ่ยาวๆคุ้มต่อยบักหมาก กาบบักหมากแห้งก็เหี่ยลงมาใส่ เลากระโดดหลบ สิออกมื้อใดล่ะนาง คือยังสีม่านคักแล้ว พ่อใหญ่มี หันไปถามอีนางสุดที่กำลังนั่งลกหญ้าอยู่เดินใกล้ๆบ่ม่อมเดือนดอกพ่อ นี่ก็ดิ้นดูแล้ว นางสุดตอบ ไสมันก็นะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย พ่อใหญ่มีย่างมาหานางสุด ก้มลงแนมท้องใหญ่ๆ นางสุดเพิ่นก็สิใส่ผ้าซิ่น ขึ้นมาเหน็บอยู่เทิงใต้นมพี่เนาะ ตีนซิ่นก็สิเขินๆขึ้นมาฮอดหน้าแข้ง ตีนซิ่นก็สิเอามาหนีบไว้ นั่งลกหญ้าบัดนี้ พ่อใหญ่มีถ่มน้ำหมากปิ๊บลงพื้น แล้วก็ยิ้มแขวดำๆ ปากก็เปี้ยนน้ำหมากแดงๆ อุ้ย บักหมาน้อยตัวนี้ เป็นตาช่างแท้วะ เจ้าก็ฮู้ว่าเป็นผู้ชายล่ะพ่อ นางสุดสงสัย ก็สายบือมึงซี้ออกมาจั่งซี้ หน้ามึงก็หมองหมอง จั่งใดกับผู้ชายแท้ๆ รอยยิ้มของพ่อใหญ่มี มันแฝงแววตาแปลกๆจั่งใดก็บ่ฮู้ นางสุดพยายามขยับตั่งหนี แต่ผู้เป็นแม่หันมาเห็นพอดีเลยเว้าขึ้น เอ้า นี่บักหมากเจ้า ส่ำนี้พอบ่ ไป ไปขายมื้ออื่นได้แล้ว พอตกค่ำผัวกลับมาแต่นาก็เว้าให้ฟัง ก็เลยได้พากันไปหดน้ำมนต์กันอยู่บ้านพ่อใหญ่เหลา เห็นหยังก็อย่าท้วง ไผเอิ้นก็อย่าฟ้าวตอบ เก็บดอกไม้ใส่หัวเฮียนซุมื้อเด้อ หมอธรรมบอก พอกลับมาฮอดบ้าน ผู้เป็นแม่ก็เก็บใบหนาดใบเป้ามาวางใส่หัวกระได ตกกลางดึก เสียงประตูห้องนางสุดเปิดออก คนเป็นแม่กับพ่อก็บ่ทันได้หลับ สงสัยว่าลูกสิไปไส ได้ยินแต่เสียงจูดไม้ขีดไฟ จากนั้นก็เห็นแสงตะเกียงลอดเข้ามา ได้ยินนางสุดขยับเอาหัวบันไดลงเฮียน คลืดคลืด ผู้พ่อก็ลุกออกมาเบิง เห็นนางสุดเว้าอยู่ผู้เดียว ท่าเดี๋ยวเด้ออ้าย มันว่า มึงเฮ็ดหยังอีสุด พ่อฮ้องถาม นางสุดหันมาเบิ่งพ่อแบบตื่นๆ อ้ายแหลมกลับมาแต่ทหารแล้วพ่อ ข้อยเอาบันไดเฮียนลงให้เลา ผู้พ่อก็เหลียวลงไปข้างล่าง บ่เห็นไผจักคน นอกจากก้อนอิหยังบ่ฮู้ คุมุมคุมุมอยู่เลาะพื้นดิน แต่จู่ๆ เงานั่นก็ค่อยๆก้าวออกมา มันเป็นหมาดำตัวบักใหญ่ ตาแดง หูมันตั้งแหลม ลิ้นยาว กำลังยิงแขวคู่แห่แห่ จ้องมาทางผู้เป็นพ่อ เล่าตกใจ ฟ้าวไปดึงลูกสาวออกมาจากบันได จากนั้นก็ฮ้องเอิ้นเมีย ผู้เป็นเมียที่นอนฟังอยู่แล้วก็ฟ้าวลุกออกมา มีหยังเฒ่า อีนางสุดก็ยังเห็นหมาดำเป็นผัวที่ไปทหาร ซี้ให้แม่เบิ่ง แต่แม่กลับบ่เห็นหยังจักอย่าง พ่อพยายามดึงลูกสาวไว้ บอกลูกบอกเมียว่าเจ้าของเห็นหมาดำ แต่ผู้ลูกสาวก็ยังยืนยันว่าเป็นผัว พ่อพยายามดึงบันไดขึ้น แต่ลูกสาวก็คุมเอาลง บอกว่าผัวสิขึ้นบ้านบ่ได้ แต่ว่าเฮ็ดแนวใดบ่ฮู้ นางสุดก็ตกจากซานเฮียน ลงมานอนโอดโอยอยู่ข้างล่าง เลือดก็ไหลออกหลาย มันดึกแล้ว จักสิไปเอิ้นผู้ใด ผู้พ่อก็โตนเฮียน แล่นตีนเปิมไปเอิ้นหมอตำแยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ซั่วหมอตำแยสิมาฮอด นางสุดก็ขาดใจไปซะแล้ว สัปเหร่อก็ต้องผ่าท้องเอาศพลูกออกมาวางในโลงกับแม่ ปรากฏว่าเด็กน้อยเป็นผู้ชายอีหลี แก่โลงออกหลังหมู่บ้าน เอาไปฝังโคกผีป่าช้าที่อยู่ห่างออกไปอีกวังสองโล ซั่วสิส่งข่าวไปบอกผัวมันได้ ซั่วมันสิเฮ็ดเรื่องขอออกมา ก็เล่นอยู่เป็นเดือน พอมาฮอด บักทหารก็ไปปลุกแม่ใหญ่ดากับพ่อใหญ่มี สิไปเอาเรื่อง แต่พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก็ห้ามเอาไว้ เกือบได้เป็นความกัน พอมื้อต่อมา พ่อใหญ่สอนก็ย่างไปเล้าไก่หลังเฮียน เฒ่า เจ้าเห็นไก่อีแม่ลายๆบ่ มันคือปาลูกจั่งซี้วะ พ่อใหญ่สอนถามเมีย ย้อนเห็นแต่ไก่น้อยแปดเก้าตัวยืนยายกันอยู่ เอิ้นหาแม่เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบตั้งแต่ เช้าๆ บ่ได้ล่ะ คือสิแม่นหมาคาบแม่มันแต่หื้อเฒ่า แม่ใหญ่เนียงก็งงคือกัน หันไปหาลูกเขย มึงเห็นไก่อีแม่ลายๆบ่บักทิด ลูกมันฮ้องหาแม่มันแซวแซวอยู่พุ่น พ่อถามลูกเขยลูกสาวก็บ่เห็น ลูกเขยก็เลยเว้าขึ้นว่า แม่ บ่แม่นเสียงไก่กระตากเมื่อคืนนี่บ่หือ เบิ่งดีๆดู มีหมามีแมวเข้ามาบ่ นายเดชย่างเบิ่งอยู่เล้าไก่ ก็บ่เห็นอิหยังผิดปกติ มันเสียแต่เหิงบุพอ กูมาเปิดเล้าก็บ่เห็นแม่มันแล้วเด้ ว่าเงียให้ เอิ้นแล้วก็เอิ้นก็บ่เห็น มึงว่าไก่กระตากเมื่อคืนว่าติทิด พ่อใหญ่สอนถามลูกเขย ตาที่แรกข้อยก็ได้ยินเสียงหมาเห่า คราวหนึ่งก็เสียงไก่ในคอกกระตาก แต่ว่าก็บ่โดนดอก ข้อยว่าแม่นมันตอดกันซื่อๆ ว้าย คือสิแม่นแมวเป่าหื้อเฒ่า ข้อยเห็นมันแล่นลิ้นแหลดอยู่เลาะหัวสวนหว่างสองสามมื้อนี่ พ่อใหญ่สอนเว้ากับเมีย คันมึงได้ยินอีกก็ลุกมาเบิ่งแหน่เด้อทิด ให้มันมากินอยู่จั่งซี้ บ่ทันโดนก็เบิดเล้าดอก หันไปบอกลูกเขย ที่กำลังนั่งเลื่อยไม้สำหรับเฮ็ดอู่เด็กน้อยอยู่ จากนั้นก็เอาซุ่มมาโห้ยเหยื่อล่อไก่น้อยเข้ามาขังไว้ กันบ่ให้ไก่ใหญ่ตอด พอใกล้มื้ออีนางฝนสิออก ทิดเดชก็ไปหาหนามไผ่มาโพะไว้ใต้ล่างเฮียน หม้องที่น้ำค่ำสิไหลลง กันซุมผีปอบผีพายผีกระสือซุมนั่นแหล้ว บ่ให้มันเข้ามากินน้ำคาวปลาได้ เอามาโพะไว้นำเลาะตะแคที่สิอยู่ไฟนำ เอิ้นได้ว่า ทุกหม้องมีแต่หนามไผ่กับหนามบักทัน บ่เว้นแม้แต่อู่เด็กน้อย พากันเก็บขี้หินแห่ก้อนน้อยก้อนใหญ่ไปให้พ่อใหญ่เหลาหมอธรรมใหญ่ ลงคาถาป้องกันผีให้พร้อม แล้วก็เอามาโห้ยอ้อมบ้าน พอตอนสายสายมื้อหนึ่ง นางฝนก็ปวดท้องแฮง ผู้ผัว ก็ไปยืมรถยู้น้ำแม่ใหญ่ผอม ไปแก่เอาหมอตำแยมาแต่บ้านหนองน้ำ สิให้เลามาเองก็ซั่วสิฮอด แม่ใหญ่หมอตำแยก็นั่งเกาะรถน้ำย้านตก ย้อนนายเดชมันซิ่ง แล่นเทิงยู้เทิงลาก หลุมก็หลายพอหลุม โอ้ยนะ กะม่อมดากกูห่างเบิด หมอตำแยผู้น้อยๆจ่อยๆ เลาเป็นหมอยาสมุนไพรพร้อม จัดแจงจูดว่านจูดยา ต้มน้ำอุ่นๆไว้ซะแล้วก็ลงมือทำคลอด กูบอกให้มึงเบ่งมึงจั่งเบ่งดา เอ้า หายใจเข้าลึกๆ เออ จั่งซั้นละ เอาเบ่งบัดนี้ นางฝนก็เบ่งอยู่โดนบ่ออกจักเทื่อ มันก็ฮ้องย้อนเจ็บ น้ำคร่ำมันไหลโจกโจกลงมาใต้ล่างเรือน บ่อนที่เอาหนามโพะไว้นั่นล่ะ พ่อใหญ่สอนกับบักทิดเดชลูกเขยก็พากันถือมีดถือเสียม นั่งเฝ้าอยู่เลาะหั้น ย้านหมาแมวหรือเป็ดไก่มากินน้ำคาวปลา มันบ่ดี ห่าเทื่อปอบกับผีพาย มันแฝงมานำสัตว์หมู่นี้ เด็กน้อยมันบ่เอาหัวออก กูสิได้จกละเบิ่งทรง จากนั้นหมอตำแยก็จก คือจกงัวจกควายนี่ล่ะ ดันหัวเด็กน้อยให้อวยลง บ่ทันโดนเสียงแหลมๆก็ดังขึ้น อุแว้ อุแว้ ทิดเดชฟ้าวแล่นขึ้นไปหาเมีย รู้ได้ลูกสาว ฮู้ตาซังแท้วะ หมอว่า ถ้าอยู่จักคราว รกเด็กน้อยก็ออกมา จากนั้นก็ใช้ผิวไม้ไผ่คมๆตัดใส่บือห่อใส่ผ้า เอาไปฝังใต้บันไดเด้อ หาแนวทับไว้ดีๆ อย่าให้หมาแมวมันไปข่วนได้ ใหญ่มามันสิได้แก่นบ้านแก่นเรือน หมอตำแยสั่งทิดเดช ซุมไทบ้านข้างเคียงก็พากันมาให้กำลังใจอยู่ใต้ล่าง ญ้อนนางฝนมันเป็นคนแรกเนาะที่ออกลูกได้ หลังจากที่อีนางสุดตาย จู่จู่เสียงผู้หนึ่งก็เว้าขึ้นว่า นั่นพ่อใหญ่มีแม่นบ่ ไว้ เลามาหยังน่ะ มันบ่ควงบ่คือแล้วเด้อบัดนี้ พ่อใหญ่มีกำลังยืนเก็บผักตำนิลอยู่ข้างรั้วแม่ใหญ่อันหนึ่ง บ่ไกลกันปานใด หมาเลาก็แล่นมาดมดมใต้ล่างเรือน ญ้อนได้กินน้ำคาวปลา สีมันออกนิลนิลบ่ดำดอก มันก็โตบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าหมาบักโบ้ของพ่อใหญ่สวน โตบักใหญ่ ได้แต่ขู่ฮือฮือนอนหมอบอยู่ใต้เตียง แฉะไปเด้อมึง เดี๋ยวมาหาดมอยู่เลาะนี่ด้า พ่อใหญ่สวนเอาค้อนดึก แต่ว่าหมามันก็บ่ไปง่าย จนพ่อใหญ่สอนต้องถือแส้ไล่ฟาด มันจั่งค่อยแล่นหนีกลับไปหาเจ้าของมัน พอสวยจักหน่อย นางฝนกับลูกน้อยก็ลงมาจากเรือน ทิดเดชก็เตรียมตะแคไม้ไผ่ เอาฟืนซุมไปหามาไว้ท่า จูใส่ให้มันลุกอ่อยๆ เอานางฝนขึ้นย่าง ลูกก็ห่อผ้านอนอยู่ข้างๆ ควันไฟนี่แสบตาไปเบิด ไทบ้านผู้มายามก็พากันเอาฝ้ายผูกแขน ผูกเด็กน้อยกับแม่มัน แข็งแรงดีเทิงแม่เทิงลูก อยู่ไฟได้สามมื้อ แม่ใหญ่ดาก็มา แม่ใหญ่เนียงผู้เป็นแม่พยายามยืนกันท่าไว้วันเถาะ
เจ้ามาหยังแม่ป้า
แม่ใหญ่เนียงถาม
กูก็ว่าสิมายามนี่ล่ะ ได้ข่าวว่าอีฝนออกลูก สิมาผูกแขนหลานน้อย
แม่ใหญ่ดานี่เลาเป็นเชื้อพี่ของผู้แม่ยายเนียง แก่กว่ากันหลายปีอยู่
บ่ได้ผูกดอกแม่ป้า ฝ้ายผูกแขนมันหลายแล้ว มันหัวตะออกย้านเลือดมันบ่ไหล
แม่ใหญ่เนียงก็อ้างไป
ฮ้วย กูก็สิบ่ได้ผูกให้มันแน่นดอก แต่คันบ่ให้ผูกก็ให้กูเห็นหน้าหลานจักหน่อยแหน่ซั้น
พวมสิย่างเบี่ยงมาหาอีนางฝน แต่แม่ใหญ่เนียงกับพ่อใหญ่สวนก็กางแขนออกกันไว้อย่างดี
เอ้า ซุมนี้แหม สูคือเฮ็ดปานรังเกียจกูคักแท้ อีฝนก็หลานกูคือกันเดะ
แม่ใหญ่เนียงก็เลยว่า
เอาฝ้ายมานี่ซั้น ข้อยสิผูกให้มันแทนดอก ให้มันแข็งก่อนเด้อแม่ป้า
ว่าแล้วก็แย่งฝ้ายในมือแม่ใหญ่ดามา
เออ ก็ได้ กูไปเด้อซั้น มื้อลุนกูสิมาเล่นนำใหม่
แม่ใหญ่ดาหันปิ้นลิ้นย่างออกไป แม่ใหญ่เนียงโยนฝ้ายในมือใส่ไฟทันที
ปัดโธ่ คิดสิมากินหลานกูติฮึ บ่ได้ดอกอีดา มึงต้องได้ผ่านศพกูไปซะก่อน
แม่ใหญ่เนียงสูนกัดแข้วใส่ พอลูกคอเริ่มแข็ง นางฝนก็บ่ได้อยู่ไฟแล้ว หลังจากเอาลูกนอนก็สิมานั่งเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนน้อยน้อยแน่แน่อยู่เลาะบ้าน ผู้ผัวกับผู้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก็สิพากันไปทุ่ง พวมเสียหญ้าอยู่ก็ได้ยินแต่เสียงเอิ้นมาแต่ข้างหลังว่า เอื้อยฝน ซุมข้อยขอใบมอนได้บ่ มันบ่พอเกียมอน อีนางหยัดกับอีนางวัก ลูกแม่ใหญ่ดากับพ่อใหญ่มี ถือตายืนอยู่หน้าเรือน เห็นแต่พ่อใหญ่มีย่างนำดากมา เอ้อ ก็เอาติล่ะ ช่วงนี้อีแม่บ่ได้เลี้ยงมอน ว่าแต่เก็บแล้วก็จ่งยอดมันไว้นำแหน่เด้อ นางฝนกำซับ ญ้อนสมัยก่อน เพิ่นสิบ่ให้เด็ดยอดมอนเดะ ย้านมันบ่มีใบใหม่ แต่ความจริงแล้วถ้าเราเด็ดยอดมันก็สิแตกยอดใหม่มาหลายกว่าเก่าอีก อีนางหยัดกับอีนางวักก็พากันก่องง่ามาเก็บเอาใบอยู่เลาะหลังสวน พ่อใหญ่มีย่างไปส่องเบิ่งหน้าหลานน้อยนอนอยู่ในอู่ อีนางฝนฟ้าวถิ้มเสียมในมือ แล่นไปหาลูกทันที ทำท่ากวยอู่ เอาง่าบักทันเทิงใบหนาดปัดแมงออก
ป๊าดโธ่ มึงเอาหนามบักทันมาเคียนไว้ฮอดเทิงอู่ตินาง <laughs>
<laughs> พ่อใหญ่มีเว้าเทิงหัว แต่ก็บ่ยอมหนีง่ายๆ เจ้าบ่ไปหาเก็บม่อนซอยอีนางหยัดอีนางวักติพ่อลุง อีนางฝนว่า แต่พ่อใหญ่มีก็เฉไฉไปทางอื่น
บักทิดเดชมันสานแหไปฮอดไสแล้วฝน พอสิขายให้กูได้จักปากบ่
บ่ทันได้ง่ายดอก เวียกเลาหลาย ยามกลางคืนก็เหลียวบ่ค่อยเห็น เลาว่าปากนี่สิสานไว้ใช้เอง บ่ได้ขายดอกพ่อลุง พอเห็นอีนางฝนปัดไล่แมงบ่เซา พ่อใหญ่มีก็เลยย่างไปเก็บใบม่อน พอเก็บแล้วแล้วนางหยัดกับนางวักที่พวมเป็นสาวก็พากันมาขอเบิ่งหน้าหลาน ย้อนเพิ่นเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน นางฝนก็ห้ามหยังบ่ได้ พยายามใช้หนามบักทันกับใบหนาดปัดอยู่นั่นแหล้ว บ่ให้สองคนเดมือมาจับ แนมแนมเบิ่งท่าทางอีนางหยัด มันก็บ่เต็ม ตอนอยู่ซื่อๆก็เหลียวบ่เห็นดอก แต่บาดยามเว้าออกมาแล้วสิเห็นชัด แต่ก็ไคกว่าตอนแรกๆอยู่ คืนหนึ่งแม่ใหญ่เนียงปวดท้องหลาย ก็เลยย่างลงมาส้วมข้างล่าง ส้วมเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้นอกเรือนเนาะ เอาสังกะสีแอ้ม ประตูก็สิผุๆแหน่ บัดยามเปิดประตู กลอนก็สิดังเคิงคาง กลอนก็บ่ค่อยดีดอกญ้อนมันเก่า ถ้าดึงบ่ถูกจังหวะก็สิบ่ลงรู หลังคาเปิดโล่ง กำลังนั่งนั่งอยู่ หน้าก็แหงนเหลียวเบิ่งท้องฟ้า ดาวเต็มเนาะ เสียงจิปมจิลอนี่ก็ฮ้องแซวแซวจนแสบแก้วหู แต่ว่าจู่ๆเสียงจิปมก็หยุดฮ้องทันทีพร้อมกัน ทุกอย่างเงียบไปเบิด ได้ยินเสียงคือจั่งหมามันเห่า แฮ่แฮ่แฮ่ ย่างเลาะหลังห้องน้ำมา แม่ใหญ่เนียงเลาก็คิดว่าเป็นหมาบักโบ้ แต่ว่ามันผัดมีเสียงคน ย่างนำดากหมามานำ นี่มันบ่แม่นเที่ยงคืนพอแฮงแล้วบ่ ผู้ใดสิมาย่างอยู่นี่ คนบ้านนี้บ่มีผู้ใดกล้าย่างยามกลางคืนดอก นอกจาก ปอบ แม่ใหญ่เนียงคิดได้จั่งซั้นก็ฟ้าวล้างดาก แล่นออกมาจากส้วม แต่เลาก็ต้องขนหัวลุก เพราะว่ามีเงาดำดำอยู่ใต้ล่างเรือนเจ้าของ มันเป็นหมาดำตัวบักใหญ่ ตาแดงจึ่งครึ่ง หันมาเหลียวเบิ่งเลา เป็นตาย้านคัก มันย่างไปยืนดักเลาอยู่หน้าบันได เลาบ่กล้าย่างไปเลยต้องฮ้องเอิ้นผัว
พ่อใหญ่สอน พ่อใหญ่สอน ผีปอบมันเข้าบ้านแล้วตื่นเด้อเฒ่า บักทิดเดช สูได้ยินกูบ่
เลาฮ้องจนว่าสุดเสียง หมาดำตัวนั้นมันก็แล่นมาทางเลา แล้วก็โดดใส่ แม่ใหญ่เนียงถอยจนว่าหงายหลังล้ม เสียงพ่อใหญ่สอนเปิดหน้าต่างออกมา เอะอะอยู่เทิงเรือน พอเหลียวเบิ่ง หมาดำก็หายไป แม่ใหญ่เนียงฟ้าวปีนบันไดขึ้นเรือน ไปนั่งสั่นพับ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 อยู่กลางบ้าน เป็นอิหยังอีแม่ ปอบอยู่ไส บักทิดเดชถามแม่เฒ่า พ่อใหญ่สอนก็ฟ้าวย่างไปปิดประตู แม่ใหญ่เนียงก็เลยเว้าสิ่งที่เจ้าของเห็นให้ฟัง
เอ้า แล้วอีฝนเด้
แม่ใหญ่เนียงสงสัยที่บ่เห็นลูกสาวออกมานำ ก็เลยพากันไปเบิ่งอยู่บ่อนนอน เห็นอีนางฝนนอนตะแคงอยู่ใกล้ๆกับลูก ฝนเอ้ย ฝน แม่ใหญ่เนียงเอิ้น แต่ก็บ่มีเสียงตอบ เห็นแต่มันกัดแข้วกวดกวด เฮ็ดเสียงอื้ออื้ออยู่ในลำคอ คือคนละเมอ บักทิดเดชเลยเปิดมุ้งเข้าไปเบิ่ง เขย่าโตเมีย อีฝน ตื่นเถอะแม่ มึงนี่เนาะ หลับบ่ฮู้เมื่อคิงเลยเนาะ นางฝนสะดุ้งเฮือกขึ้นมา เหลียวเบิ่งหน้าผัวงงๆ แม่นหยังอ้าย งัวเงียขึ้น ฟ้าวซาวไปหาลูก แต่ก็แปลกใจ ญ้อนลูกบ่อิบ่แอะหยัง ผิดจากทุกคืน ฟ้าวอุ้มลูกออกมาเบิ่งใส่ไฟข้างนอก นางฝนนั่งฮ้องไห้กับหม่อง ผัวก็แย่งลูกไปเบิ่ง เด็กน้อยปากเขียวแล้ว นำตนนำโตมีแต่รอยช้ำเต็มไปเบิด ออกลูกบ่พอเดือน ก็เสียลูกไป นางฝนเอาแต่นั่งเหม่อ บ่เว้าบ่จา กอดผ้าอ้อมเอาหมอนมายัด คิดว่าเป็นลูกเจ้าของ นั่งกล่อมอยู่ตั้งแต่เช้าฮอดแลง ได้พาไปหดน้ำมนต์อยู่บักหลายเทื่อ จั่งไคขึ้น มื้อหนึ่ง อีนางฝนเลยตัดสินใจเว้าขึ้นว่า มื้อที่ลูกตาย มันฝันว่ามีคนมาเอิ้น
ฝน ฝน มาทางนี้ มาทางนี้
ผู้หญิงใส่ผ้าซิ่นดำดำยืนกวักมือเอิ้นมันอยู่ในความมืด ข้างสวนผัก มันเหลียวบ่เห็นหน้าดอก มันคิดย้านอยู่ แต่ว่ามันก็ควบคุมเจ้าของบ่ได้คือกัน มันอุ้มลูกย่างลงเรือนไปหา เอาลูกมาให้กูซะ กูสิเอาไปเลี้ยงให้ ผู้หญิงผู้นั้นเอามือมาอุ้มลูกมัน แต่นางฝนมันก็ยื้อไว้ เอาลูกกูมา อย่าเอาไป แต่มันก็สู้แรงบ่ไหว เป็นสีวินวินควงควง ยืนบ่ค่อยอยู่ คือสิล้มนี่ล่ะ พอลูกหลุดมือไป มันก็แล่นนำ แต่ก็แล่นได้ช้าช้าจนว่าเมื่อย ผู้หญิงคนนั้นก็หยุดแล้วก็หันมาเบิ่งมัน มึงสิมานำกูก็ได้เด้อ มา ฉันไปอยู่นำกูซะ ผู้หญิงผู้นั้นคว้าเอาข้อมือมันแล้วก็ดึง รู้สึกคือจั่งแขนสิหลุดออกจากกัน มันเจ็บ ปวดตั้งแต่ข้อมือไปจนถึงไหล่ ไหล่จนไปฮอดตีน คือจั่งมันสิหลุดออกจากกัน ขาสองข้างก็ครูดไปกับขี้ดิน แต่อยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงคือคนเอิ้นมาจากข้างหลัง นางฝนหันไปหาเสียง เทิงฮ้องให้ช่วย อีกทางหนึ่งก็ดึงลากไปพร้อม อีกทางหนึ่งก็เอิ้น พอได้ยินเสียงผัวมันก็เลยสะบัดมือจนหลุด ลงไปกองอ้วกยวกอยู่กับพื้น หันหน้าขึ้นไปอีกเทื่อหนึ่ง เห็นแต่หมาดำตัวบักใหญ่กำลังคาบลูกมันอยู่ในปาก เสียงเด็กน้อยฮ้องแอ้แอ้ นางฝนกรีดออกมาสุดเสียง แล้วก็สะเดิดตื่น เป็นโซโลเซเล พอรู้ว่าลูกตายก็แฮ่งเสียใจคัก ที่ในฝันบ่ได้แย่งสู้กลับคืนมา ก็เลยเป็นเหตุให้มันเสียสติอยู่พักหนึ่ง หลังจากมื้อนั้น นางฝนก็ฝันเห็นผู้หญิงชุดดำกับหมาดำตัวใหญ่มาหาอยู่หลายคืน ในฝันสิได้ยินเสียงลูกน้อยฮ้องไห้มาจากทางข้างหลังผู้หญิงชุดดำนั่นล่ะ มันก็สิฟ้าวแล่นไปหา หมาดำตัวใหญ่นั่นก็พยายามสิโดดกัดมันตลอด แต่ว่ามันก็สิตื่นก่อนซุเทื่อ ญ้อนได้ฝ้ายผูกแขนจากแม่ใหญ่ผอมกับพ่อใหญ่เหลาหมอธรรม ทุกเทื่อที่ตื่นก็สิได้ยินเสียงหมาบักโบ้มันเห่าไปทางสวนผักตลอด นอนบ่ได้ก็สิลุกขึ้นมาสวดมนต์ ยามมื้อเช้าก็สิใส่บาตรเป็นประจำ ตอนหน้าสิเป็นตอนสุดท้ายของปอบแม่ใหญ่ดาพ่อใหญ่มี ตำนานปอบกินคนของบ้านหนองปลาจ่อย ทางขอนแก่นพู้นละ ที่อาละวาดอยู่ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นบทสรุปที่บ่แม่นจุดจบของปอบสองผัวเมีย